สวัสดีครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่าน วันนี้ เป็นวันที่สิบ เป็นวันอาทิตย์ที่สิบครับ ตอนนี้ก็มาตามเจ้าเสียงใหญ่ครับผม โกโกครับผม ตามมาสามอาทิตย์แล้ว เมื่อเช้าได้ยินขันอยู่ตรงนี้ครับ ตรงข้ามกับ ทุ่งนาที่ผมเลี้ยงนกอยู่ตรงนี้ ตรงข้ามกัน พอจะเข้ามาก็คนขี่รถผ่านครับ วันนี้ก็เลยข้ามคลองมาฝั่งนี้ อยู่ติดติดกัน ตอนนี้ บุญรอดก็คูใส่แล้วครับ เรียกแล้วครับ เดี๋ยวมา ลุ้นกันว่าเจ้าเสียงใหญ่จะเข้าหรือเปล่าครับ เจ้าโกโก บุญรอดเรียกอยู่ครับ ช่วงนี้มัน เจ็ดโมงครึ่งครับผม นกออกหากินอยู่ เมื่อเช้าก็ร้องเต็มป่าเลยครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งพอหากินเสร็จเดี๋ยวเขาก็จะบินกลับมาที่เก่าครับผม วันนี้ เป็นรอบที่สี่แล้วครับ ที่ผมลุ้นเจ้าโกโกตัวนี้ เป็นนกเสียงใหญ่ครับผม เจ้าบุญรอดก็ อยู่ในพุ่มนู้นครับ เจ้าบุญรอดก็อยู่ในพุ่มนู้นครับ เลยต้นไม้ใหญ่ไป กำลังขันเรียกอยู่ครับอาจารย์ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าอาทิตย์ที่สี่ผมจะตามได้ไหมไอเสียงใหญ่โกโกตัวนี้ครับ
ครับผม หลังจากที่ ตามเจ้าเสียงใหญ่โกโกมา สี่อาทิตย์ครับผม อุปสรรคก็คือว่า มีคนขี่รถผ่านแล้วก็ฝนตกครับ ฝนตกทุกวันครับอาจารย์ช่วงนี้ ก็เอาเจ้าบุญรอดพุ่มต้นไม้ต้นโน้นครับพุ่ม เก็บมาเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เจ้าบุญรอดก็ อยู่ในกรงเรียบร้อยครับ อันนี้นกใหม่ครับผม เป็นเสียงเล็ก ตอนนี้ยังไม่ขันครับ โอเคครับผม หลังจากที่ผมตาม เจ้าเสียงใหญ่โกโกมาสี่อาทิตย์ สรุปก็คือ ไม่มีผลงานครับอาจารย์ ผมก็ถ่ายคลิป ทุกครั้งนะครับแต่ว่าไม่มีผลงานผมก็เลยไม่ได้ลง ก็ห่างหายไปประมาณ สิบสอง สิบสาม วันแล้วครับที่ไม่ได้ลงคลิป เพราะว่าตาม เจ้าเสียงใหญ่โกโกยังไม่ได้ครับ ช่วงนี้ฝนตกก็ไม่ ไม่อยากออกไปไหนครับ เล่นอยู่ตรงหน้าบ้านนี้เลย ตรงนี้ก็นกเยอะครับ นกเยอะมากเลยแถวนี้ ข้ามคลองครับผม นี่ผมก็ตามอยู่เจ้าสองกุกแล้วก็เจ้าโกโก้ครับผม นกเสียงใหญ่ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิป สั้นๆครับอาจารย์ ฝนตกต่อนกไม่ได้ครับ จากที่ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณสี่อาทิตย์นะครับ ไม่ได้ไปไหนครับ คือต่อ ไม่ได้เลยครับผม บรรยากาศไม่ได้ฝนตกทุกวันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ เพียงแค่นี้ครับผมก็ รายงานตัวว่า เฮียน้อยนกเขาใหญ่ก็ยังอยู่นะครับ ยังอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าอุปสรรคเรามันเยอะนะครับ การต่อนก โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม